บ้านเราปลื้อ มันไม่ใช่คนบ้านเราตอนนี้แน่นอนต้องเป็น โบ้ดาวอังคาร มึงปลื้อโรไม่โรปลื้อกูตั้งเกตนุ่มมัน ใช่เขาเรียกว่านุ่มอวกาศ ไอ้เรื่องนุ่มอวกาศยานนะ ยานอวกาศ เว้นแต่ตานี่ลานจอดข่อยแรงหลายนะ แต่นี่ เสาดาวอังคาร น้อง
ค่ะ
นี่น้องได้พวกสักทีหรือไม่น้อง
ฉันคือได้พวกแล้วค่ะโยกันไม่ได้เหลือกันแล้วค่ะ
เหลือกันแล้ว
ค่ะ
โอ้ คือได้พวกเด็กเจ้านี่น้องที่ได้
อ๋อฉันเกิดได้บูนุ่งกะโยติดนุ่งคงล่า
โอ้ อยู่กงรา
ค่ะโยคงล่า ไอ้เวทนาฉันนี่เหลือปีกาฉันไม่เอาบูปัดลุง
ใช่
ฉันนี่ไม่เอาบูนาคอนบูว่าใจปากนั่ง ใช่ไม่ต้องเที่ยกายรถไปกรุงเทพ
ใช่
โยโย่กรุงเทพมาเอง
มาเพื่อ
เห็นว่ากรุงเทพมหานคร เราไม่ปักเที่ยกายรถ
มันคิดดีได้กำไรเป็ด เฮ้ย
นกกันกูได้ จริง
น้องอีห้ามโบน้อยโบยิงโบใจ
ค่ะ
กินนี้ปีนี้ไม่ความมาอย่างว่างน้องนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตุ่มกับพวกคุณแรกไม่ได้เคยที่
โยติด ตั้งแต่ตุ่มกับพวกคนแรกไม่ได้ไม่เลย
ไม่ได้ไหม
ค่ะอยู่5 ปีแล้วค่ะ
โอ้นายดูเราว่าป้าเดี๋ยวใจเหตุไรน้องแกพูดตุ่มขี้ดา
ไม่เคยด่าพวกฉันไม่ด่า
พวกไม่ด่า
ค่ะ
น้องผาน
ไม่เคยผ่านค่ะฉันกวาดทุกปี
ปีนกว่ารุ่น และพันปลื้อแกพวกได้ตุ่ม
มันมีประวัติกับหมอโรงพยาบาลหมอเลยค่ะทำโดยฉันได้เลยกับพวก
จอย
ฉันเกิดลูกตองแหลก ฉันเกิดเจ็ดหมอฉีดยาจะลบตึงก็เย็บเล่ให้หมออันไม่รู้ปลื้อไม่รู้แกเย็บลืมเรื่องว่าแกเย็บเม็ดเม็ด รอบมาตึงเรือนพวกไม่พอแกตุ่มปอน
โอ้ โอ้อันนั้นใจเอ็ดแต่พวกตุ่ม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ยังแมทไหม
ยังแมทค่ะ
อีจ้ะ มาพบกู ยังรถเร็วนี่แกไม่รู้ใจมันอยู่อ้าว ว่ามันพื้นไม่ได้อยู่อ้าว แน่นอนจัดรู้ตำปลื้อกู ตำปลื้อดีเว้ย ไปครับ ฮัลโหลใจเวลาเล่งต้องหยอกก้าแล้วเนาะ
แต่ก็ค่ะ
ว่าเวลาเล่งใจต้องหยอกก้า
ฉันพยายามให้มันกลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับ
โอ้ ร้อยกว่าป้า เตอปีรักน้องไปโก้น้องได้ไหม
ได้ค่ะ
น้องตกได้มั่งไหม
ไม่เอาเลยหมาค่ะเราฉันแม่ไม้นี่ค่ะ
แม่ไม้
ค่ะแม่ไม้ ไม่เราแรงนี่ฉันนี่ค่ะ
น้อง
ค่ะ
โอ้ยตึงเคยเรียนหนังสือมาน้อง
ฉันเคยเรียนนะจะไม่ครบเอ้ย เรียนบัญชี
ว้าเรียนการบัญชี
ค่ะเรียนบัญชี พี่เรียนได้ค่ะ
พี่เด็กเกษตร
อ๋อ เกษตร
ครับ
ทำได้ครับพอจบแล้ว
แต่ว่ากวดมั่งจะเก็บเหล็ก
เกษตรเลย
เกษตรเหล็กกันนะ
อ๋อ พอจบเกษตรเหล็ก
ครับ อ๋อ
จบมาเกษตรเหล็กคณะเลย
คณะรัฐศาสตร์ครับ อ๋อ ได้ไม่จบได้ไม่ได้ เฮ้ย เพราะฉะนั้นหมายความว่า ผมรักน้องได้
ได้ค่ะ
อยู่ช่วยตอนนี้กว่าป้า กดสักทีดึกๆ เลย
ไอ้เป็ดเนี่ย ออกไปแล้วก่อนไป แม่เอ้ย แม่เราเป็นอะไรตึน แกไม่ทันได้ตีก็ตีจูบกูแล้ว แม่เราเป็นดอกไม้ริม